นี่อีกหนึ่งเรื่องที่เก็บคะแนนให้ได้ค่ะ เรื่องแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเป็นหนึ่งเรื่องที่ออกแบบข้อสอบได้หลากหลายมาก ให้ระวังว่าเขาให้เรียงแรงเสียดทานจากมากไปน้อย หรือถามระยะทางว่ามันเคลื่อนที่มากหรือน้อยต่างกัน ประเด็นมันมีอยู่แค่นั้นค่ะ เรื่องแรงเสียดทาน อ่ะ เพราะฉะนั้นแน่นอนอันเนี้ยคือออกแรงเท่ากัน คือมันทำได้สองลักษณะ ทำได้สองลักษณะ คือออกแรงต่างกัน แล้ววัดระยะทาง หรือออกแรงเท่ากันก็แล้วแต่ให้ดูที่โจทย์ เพราะฉะนั้นออกแรงข้อนี้คือเขาออกแรงผลักเท่ากันค่ะ แล้วมาดูว่า คือจุดสตาร์ทเนี่ยมันจุดเดียวกัน ไอ้อันแรกเนี่ยไปได้ สี่จุดห้า เลย คือถ้าเราไม่แน่ใจวาดรูปช่วย แต่เวลาวาดรูปเนี่ยไม่ต้องไปวาดแบบเป๊ะๆ กะเอาจากตัวเลข สี่จุดห้า ประมาณนี้ สามจุดสอง ก็ประมาณนี้ ศูนย์จุดสี่ ก็ไม่แทบจะไม่เคลื่อนที่เลย สองจุดสี่ ก็ประมาณนี้ นั่นคือการเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดเดียวกัน นี่คือจะช่วยให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น เพื่อจะได้รู้ว่า อ๋อ เขาออกแรงผลักเท่ากันทุกข้อเลย เขาออกแรงผลักเท่ากันทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นตัวไหนผลักยากแรงเสียดทานก็จะมากที่สุด ไม่มีปัญหานะ เก็บคะแนนให้ชัวร์อีกหนึ่งเรื่อง ก็คือ สาม สี่ สอง ใช่ไหม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก ถูกทุกคนค่ะ สาม สี่ สอง หนึ่ง นั่นคือเรื่องของแรงเสียดทาน